ไปดูกันที่ความขัดแย้งระหว่างฮามาสนะคะกับอิสราเอลค่ะล่าสุดสร้างความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจให้อิสราเอลสูงถึงราวๆประมาณ ห้าจุดสาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ธนาคารกลางของอิสราเอลนะคะเปิดเผยการประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งกับกลุ่มฮามาสนะคะโดยเบื้องต้นจะมีความเสียหายราวๆประมาณ ห้าจุดสาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้เป็นการใช้จ่ายทางทหารมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะตัวเลขประมาณการนี้ถือว่าสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ด้วยนะคะในขณะที่ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลออกมาระบุค่ะว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจในแต่ละวันตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ราวประมาณวันละ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวนะคะนอกเหนือจากนี้ทางทีมวิจัยของทางธนาคารกลางอิสราเอลได้มีการปรับประมาณการการคาดการณ์เศรษฐกิจของอิสราเอลลงมาเรื่อยๆค่ะโดยมีการคาดการณ์ว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ในปีนี้ หกหก และปีหน้า หกเจ็ด จะขยายตัวเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากที่คาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้าตอนแรกคิดว่าปี หกหก จี ดี พี จะขยาย สองจุดสาม ปี หกเจ็ด จะขยาย สองจุดแปด ตอนนี้หั่นลงมาเหลือเฉลี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองปีนะคะ ขณะเดียวกันค่ะนะคะ ล่าสุดเนี่ยแนวโน้มของเศรษฐกิจนะคะของอิสราเอลเองเนี่ยยังมีปัจจัยเสี่ยงอีกหลายเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินเชเกลนะคะที่มีทิศทางของการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงทำให้อัตราเงินเฟ้อ ดีดตัวสูงตามนะคะและค่าเงินเชเกลแข็งค่านะคะก็ทำให้ทางด้านของทางธนาคารกลางก็คงจะต้องมอนิเตอร์แล้วก็คอยควบคุมนะคะพยายามไม่ให้เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจนะคะนอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะที่อยู่ในระดับสูงเพราะทางด้านของอิสราเอลเองนะคะถึงแม้จะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้มีการปรับขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเงินเฟ้อสูงนั่นเองค่ะ